สวัสดีครับ ผมชาญวิทย์คนบ้านป่า ไม่ได้เข้ามาสวนนานละเดือนกว่า แวะมาชมดู นี่ อันนี้ชาวบ้านเขาเอาไปกินก็ไม่เป็นไร มันเยอะของเราเยอะมาก นี่กิมซุงนะครับปลูกไม่ต้องกอไม่ต้องเยอะสองสามกอก็พอ มันจะเก็บหน่อง่ายนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นลำไป อันนี้ก็เดี๋ยวก็เอาไป เนี่ย นี่โดนน้ำนะโดนน้ำป่า น้ำจากลำห้วยตรงนี้นะครับ เริ่มขึ้นมาแล้ว นี่มีนิดๆหน่อยๆนะครับ สองสามกอ อันนี้ขึ้นมาสูงเลยโอ้โห ขึ้นมาสูงแล้ว เห็นหรือเปล่า ต้นกิ่งไม้ อ่านี่ขึ้น สองเมตรแล้วเนี่ย มา ไม้ไผ่ธรรมชาติยังไม่ออกนะครับ นี่หน่อไร่ยังไม่ออกก็ไม่เป็นไร เรามีเยอะแยะ ไก่ก็ขันไป ไม่ได้เข้ามาหนึ่งเดือน นั่น เดี๋ยวเข้ามาดูสิมันเป็นยังไงฝั่งนี้ดิออกหรือเปล่า วันนี้ยังไม่ออก สร้างมนยังไม่ออก สร้างมนปีที่แล้วยังไม่ให้ไม่ได้ให้ปุ๋ย มันยังไม่ออกโอ้ ต้นใหญ่มาก อืมอันนี้ก็ออกเยอะแล้วครับ นี่ก็ยังไม่เห็น เรียบร้อย เอา ต้องมาลื้ออีกละ ปล่อยไว้ เดือนกว่าเองรกเลย อ่า นี่ก็ออกแล้วเริ่มออกแล้วครับเห็นไหม โอ้โหเยอะแยะเลย เริ่มออก เล็กๆนะครับผมเอาก็เอา ใบไม้ถมไป นี่นะ ใบไม้ถมไป ถ้ามีความชื้นนะครับ นี่โดนเชื้อรา เดี๋ยวน้ำลดก็หาย นี่กำลังออกโอ้ เยอะๆเลย โอ้โห เห็นไหม นี่เยอะแยะโอ้ย วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ